ตายไปเมื่อวานนี้
ตอนนี้เรายังอยู่กันที่
คนที่ตายก็ต้องเอาไปฝัง
บริเวณ หน้างานวัดทับมานะครับ
คนที่ยังก็ต้องทำความดี
ครับที่เห็นตรงนี้นะครับ
โอ้
จะเป็นกระทงทั้งหมดนะครับ
ยมันบ่แน่หรอก
คือกระทงส่วนนี้นะครับ ที่ จะขายแล้วก็ใช้ในวัดนะครับ ครับตรงนี้ก็มีหลากหลายราคานะฮะ ครับตรงนี้ก็ราคาใบละ100นะครับ
มีงานขอ
ตรงนี้จะสังเกตว่า
แต่หัวใจ
ทำจาก
มี
กลวยไอติมนะครับ
ได้มีงานทุกอย่างอยู่ตรง บ่มีทุกเข้ามา
ครับเดี๋ยวเราจะเดินดู
แต่พอเรา
สักนิดนะฮะสำหรับกระทงวันนี้นะครับ
เมียเรานั่นหรือโอ้โหที่เป็นเมียใครโอ้ยมันบ่แน่หรอก
เอาขอด้วยจ้วงรำวงสองรอบนะของเจ๊เกสรมาในเหมามา
รอยโตใหญ่
ครับสำหรับตรงนี้นะครับ ราคา60 บาทนะฮะ
คนชื่อบัวลายตายไปเมื่อวานนี้คนที่
ดูหน้าแม่ค้าสักนิดนะฮะ
ไปฟังคนที่ยังก็ต้องทำความดี
<laughs>
มันบ่แน่หรอก
สวยครับสวย แต่ตรงนี้ก็ราคา50 บาทนะครับ ตรงนี้มีคน ซื้อหนาแน่นเลยนะฮะ ตรงนี้ก็หลากหลายราคาเหมือนกันนะฮะ
เดือนมกรา จะเดือนเมษา
ครับก็โอเคนะครับ
แห้งเหมือนกัน